สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิว dry shampoo นะคะ dry shampoo คือแชมพูแห้งนี่หรอแปลตรงๆนะคะ ตัวโปรดของเรานะคะ ตัวนี้ของ Soap and Glory นะคะ คือนะเราก็ จะไปอันนี้เก็บไว้กัน เราก็ปกตินะมันก็จะขาย เราก็จะรอโปรเนาะที่ร้านบูธนะคะที่เราซื้อที่บูธก็จะรอโปร1แถม1นะคะ เหมือนจะอันละจำไม่ได้150ป่ะ เออ ประมาณนี้นะคะ เราจะรอโปร1แถม1ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ เช็คราคาก่อน ขายที่บูธนะคะ ที่บูธจะขายอยู่อันละ 250 นะคะ แต่ถ้าใครไปเช็คออนไลน์ Lazada Shopee น่าจะได้ 150 เพราะเขาก็อาจจะเอา 1 แถม 1 มาขายแล้วก็เติมราคาหรือเปล่านี่เราก็ไม่รู้นะคะ แต่จะบอกว่าใช้ดีมาก ดีจนถึงขั้นที่ว่า พอเราถามหาตอนนั้นไปซื้อแล้วมันหมดเนาะ พนักงานผู้ชายนะคะ ผู้ชายแบบผู้ชายจริง ๆ เลย ผู้ชายแมนๆเลยนะคะ ก็เขาก็บอกเดินมาบอกว่าอ๋อ คือเรายังไม่ได้พูดชื่อ dry shampoo เลยนะคะ ยังไม่ได้พูดชื่อยี่ห้อแชมพูเลยนะคะ ก็ไปยืนอยู่ใกล้ๆตรงแผนกตรงแผนกตรงที่เกี่ยวกับ เครื่องอะไรตัวเขาเรียกอะไรตัวบำรุงผมอะไรเนาะก็บอกว่าอ๋อตัวแชมพูนี่หมด dry shampoo นี่หมดแล้วเหรอคะเนี่ยเขาก็บอกอ๋อตัวนั้นเหรอครับ ตัวที่ดังๆนั้นใช่ไหมมีคนมาเหมาไปหมดเลยครับอย่างนี้ตัวสีไอ้สีชมพูชมพูนั้นใช่ไหม ลูกค้าหลายคนบอกว่าใช้ดีมากเลย อันนี้พนักงานผู้ชายพูดเองเลยนะคะเพราะว่าลูกค้ามาถามหาเยอะแล้วก็มีคนเหมาไปเยอะมากนะคะ ใช่ก็คือเป็นตัวโปรดของเราเลย คือมันดีตรงที่ว่า มัน ใช้แล้วมันไม่มีคราบสีขาวเลย แล้วกลิ่นก็หอมด้วยนะ คราบสีขาวไม่มีเลยเราก็ต้องซื้อจำไม่ได้นี้ราคาเท่าไหร่ก็ไปซื้ออันเล็กเนาะเอาไว้เป็นพกเดินทางนะคะ เนาะไหนลองมาดูฉลากกันใกล้ๆนะคะสำหรับใครที่จะไปซื้อนะคะ Touch release for an extra buzz of fragrance when you ruffle your hair นะคะ ก็คือแบบว่า มันก็จะกลิ่นหอมเวลาเราจับผมนะคะ คือกลิ่นเป็นน้ำหอมจริงๆ กลิ่นหอมมากนะ Yes, all hair color can dry it ก็คือ เนาะ ทำให้ผมทุกสีแห้งได้ ไม่เข้าใจ <laughs> Original Pink Fruity Floral Scent นะคะ กลิ่นก็จะออกเป็น fruity กลิ่นผลไม้ปนกับกลิ่นหอมๆดอกไม้นะคะ ต้องไปลองกลิ่นดูเนาะ Instant Refreshing Relief กลิ่นมันจะแบบเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของยี่ห้อนี้นะคะ Soap and Glory คือถ้าดมเลยก็จะรู้เลยว่าแบบทายถูกเลยว่าเป็นยี่ห้อไหน เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของ Soap and Glory ก็จะกลิ่นมาประมาณนี้เหมือนกันเนาะ กลิ่นเขาจะฉุนหน่อยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นฉุนนะคะ เพราะบอกเลยว่ามีข้อเสียอยู่นิดนึงก็คือเรื่องกลิ่นนี่แหละค่ะ คือมันหอมก็จริงนะ แต่ว่ามันฉุนมากสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมแรงๆ หรือว่า ฉุนแบบเหม็นอะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราแบบเป็นวันนั้นเราแบบเหมือนที่บ้านแบบ พ่อเรามาเที่ยวหาเงี้ยแล้วเราก็แบบพ่อกับแม่มาเที่ยวหาแล้วเราแบบ ลืมสระผมแล้วสระผมไม่ทันเราก็เลยแบบว่า ขยี้อันนี้ไปทั้งหัวเลยฉีดไปเยอะนิดนึงแล้วปรากฏว่าแบบวันนั้นคือเหมือนนั่งรถเดินทางไปสักไหนสักที่นึงอะสักชั่วโมง2ชั่วโมงเงี้ยแล้วคือแบบ รู้สึกว่าเริ่มเมารถอะคือเมาน้ำหอมตัวเองอะคือเมาไอ้กลิ่น dry shampoo กลิ่นเนี้ยคือแบบว่านั่งรถไปแล้วเวียนหัวแล้วแบบเหม็นจังเลยทำไมมันเหม็นขึ้นเคยเป็นไหมแบบว่าเวลาเราเริ่มเวียนหัวในรถอะไรเงี้ยเราจะเริ่มแบบว่า เริ่มแบบอ่อนไหว sensitive กับกลิ่นแบบได้กลิ่นอะไรก็จะเหม็นเวียนหัวกลิ่นอะไรฉุนๆเหม็นเวียนหัวเอียนไปหมดเนาะอยากบอกว่าอันนี้เป็นนะคะคือไม่เคยเป็นมาก่อนเลยจนแบบไปเจอ เนี่ยเริ่มมีอาการตอนเวียนหัวตอน ที่กำลังเมารถเมาเรือเนี่ยตัวนี้นะคะอาจจะกระตุ้นการเมารถเมาเรือได้นะคะเพราะว่าฉุนจริงนะคะแต่ว่าถ้าฉีดอยู่ห้องที่แบบอากาศถ่ายเทหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะได้แค่กลิ่นอ่อนๆใช่ไหมแต่ว่าพอเรานั่งในที่อับๆในรถอะไรเงี้ยที่แคบๆเงี้ยกลิ่นมันก็จะแบบ ตลบอบอวนฉุนมากเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ลองฉีดใช้นิดๆดูก่อนนะคะว่ารอดไหม นะแต่ว่า มันดีจริงๆเดี๋ยวลองดูฉลากให้นึงนะคะ Soap and Glory The Rush Hour Sensational Dry Shampoo Instantly Refreshing and Relieving นะคะผลิตภัณฑ์ความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะไม่ต้องล้างออกนะคะ dry shampoo นะคะก็มือเหมือนสระผมแห้งๆนะคะวิธีใช้นะคะเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะเว้นระยะห่างผมอย่างน้อย15เซนติเมตรนะคะก็กะไว้สัก1ไม้บรรทัดเนาะไม้บรรทัดยาวๆใช่ไหมบรรทัดยาวๆเท่าไหร่ จะไม่ได้อะ30ครึ่งไม้บรรทัดจิใช่ป่ะสเปรย์ให้ทั่วโดยเน้นบริเวณโคนผมนะคะตรงที่หัวมันๆเนาะแล้วก็นวดเบาๆนะคะแล้วก็จะฉีดไปตรงโคนผมนะคะยกโคนผมขึ้นแล้วก็ฉีดลงไปนะคะ แล้วก็นวดนวดให้ปลายนิ้วจนแบบว่าสีขาวๆมันหายไปให้มันซึมเข้าไปกับหัวนะคะเพิ่มความหอมอย่างรวดเร็วและช่วยให้เส้นผมมีกลิ่นหอมหอมจริงๆนะคะตัว Soap and Glory ยี่ห้อนี้ก็จะเป็นของ Made in the UK นะคะเป็นแบรนด์ Soap Glory ของ Boots เนาะมันจะเป็นแบรนด์ของอังกฤษนะคะ ไหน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  จะ Made in the UK Boots Company Nottingham England นะคะ Nottingham จากเมือง Nottingham นะคะ ก็อันนี้เนาะระวังนะคะ Danger Extremely Flammable Aerosol ก็คือขวดสเปรย์นะคะระวังระเบิดนะ ก็ นี่เนาะก็อีกอันนึงคือยังไงอะ เวลาไม่ได้สระผมก็ทิ้งคราบนิดไม่ได้ทิ้งคราบแบบเป็นรอยแป้งบนหนังหัวนะคะมันลงบนเส้นผมนะแต่มันจะรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนผมแบบว่าเหมือนหนังศีรษะเหมือนมีรังแคเหมือนมีคราบอะไรเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยทำให้เราคันหัวเพิ่มขึ้นเนาะคือ dry shampoo เราจะใช้ วันที่แบบว่าใกล้ๆสระผมแล้วอะคือเราจะไม่ใช้ dry shampoo แบบ วันสองวันแล้วไม่สระผมเลยนี่คือแบบจะรู้สึกแบบว่าเหมือนเอาแป้งมาฉีดหัวคือแบบรู้สึกหนักหัวและแบบว่าคันหัวมากขึ้นนะคะเราก็จะใช้แบบว่าโอเคเดี๋ยววันนี้จะต้องสระผมละแล้วผมมันๆนิดนึงเนี้ยก็ฉีดแล้วก็อยู่ไปตอนเช้าตอนกลางวันเนาะแล้วกลางคืนก็สระผมคือเรานอนกับ dry shampoo ไม่ได้เนาะไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะเห็นบางคนเห็นฝรั่งบางคนเขาบอกว่าแบบ อยู่ด้วย dry shampoo คือแบบว่าไม่สระผมเยอะอะไรอย่างนี้แบบ อาทิตย์หนึ่งสระผมครั้งเดียว แล้ววันที่แบบว่าใกล้ๆจะครบ1อาทิตย์ก็ใช้ dry shampoo เอาอีก 3-4 วันที่เหลืออะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ไหวอะ dry shampoo แบบว่าเกิน1วันเนี่ยนะหนักหัวแบบหงุดหงิดแบบคือถ้าเราไม่ได้สระผมมันจะหงุดหงิดคิดอะไรไม่ออกเหมือนจะเป็นโรคเครียดคือแบบไม่ได้พอสระผมแล้วเหมือนหัวจะโล่งสบายเนาะไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนเราหรือเปล่านะคะอันนี้ก็จบการรีวิวแต่จะบอกว่าซื้อต่อไหมซื้อต่ออยู่ค่ะซื้อต่ออยู่ก็ใช้เท่าที่เราจำเป็นนะคะแล้วก็ใช้ตามชอบของแต่ละคนนะคะฉีดใส่มือให้ดูนะคะมันก็จะมีคราบขาวๆอย่างนี้นิดนึงนะคะมันก็จะเป็นเหมือนแป้งๆอยู่แต่ว่าไอ้ตัวนี้นะคะมันก็จะติดอยู่บนเส้นผมแล้วเนาะแล้วเราก็ต้องขยี้ให้มันเนียนไปกับหนังศีรษะนะคะมันถึงจะไม่เป็นคราบสีขาวเนาะ คราบสีขาวมันถึงจะหายไปนะคะ นี่เนาะก็ขยี้ไปมันก็จะเป็นผงแป้งเคลือบผมเราไปนะคะต้องแบบว่าฉีดแล้วแบบรีบขยี้เลยนะมันจะได้เนียน เนี่ยเห็นไหมมันก็จะแบบว่าเป็นแป้งเนียนๆติดไปกับผมนี่เนาะก็ นี่ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสามารถซื้อได้ในบูธเนาะแล้วก็ Lazada Shopee ก็มีนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะขอบคุณค่ะ